วันอังคารที่ 12 เมษายน 2022 นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ เตรียมสมโภช ปัสกาหรืออีสเตอร์ ซึ่ง การที่พระผู้ไถ่บังเกิดมา และถูกตรึงกางเขนและกลับคืนชีพก็ใกล้เข้ามาถึงเป้าหมายปลายทางในแผนกู้การไถ่กู้นะครับ วันนี้เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า แล้วต่อไปวันนี้ ทางพิธีกรรมก็ได้เลือกบทอ่าน จากประกาศกอิสยาห์ บทที่ 49 แล้วเราก็ได้ฟังก็มี เรื่องราวที่จะต้องไตร่ตรอง และลำพึงกัน มากมายทีเดียวเหมือนกันครับในวันนี้ ตามที่เคยกล่าวไว้หลายครั้งแล้วว่า อิสยาห์ได้ทำนายเกี่ยวกับเรื่อง พระผู้ไถ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับ บทบาทของผู้รับใช้ของพระเจ้า ในที่สุดก็คือเป็นพระเยซูคริสต์นี่เอง แต่ว่าช่วงนั้นอิสยาห์ได้ทำนายไว้ประมาณย้อนหลังไปจากวันนี้ก็คือ 2,600 ปีที่แล้ว แต่เหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้นเป็นตามจริงทุกอย่าง อิสยาห์เขียนยาวมากนะครับ 66 บท ถ้าแบ่งภาคใหญ่ๆก็ เป็นสัก2ภาคก็แล้วกัน ภาคที่1บทที่1ถึง39มีแต่ เรื่องเหมือนกับว่าการทรยศต่อพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วก็จะถูก ลงโทษอะไรต่างๆมากมายฉะนั้นบางที คนอ่านแล้วรู้สึกเศร้าใจเพราะว่ามีแต่เรื่องราวที่ จะต้อง ถูกพระเจ้าลงโทษ แต่ ไม่ใช่เป็นความจริงอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่บทที่49ตั้งแต่บทที่40จนถึงบทที่66จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความบรรเทาใจที่พระเจ้าจะ มาอยู่ใกล้แล้วพระเจ้าจะมาเป็นผู้ช่วยทำให้ชีวิตเรา รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะจากความพินาศแห่งความตาย ฉะนั้น ในภาคนี้แหละที่เราได้อ่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทที่49ถึง57ของอิสยาห์นะครับ จะ เน้นอยู่เรื่องเดียวก็คือพระเจ้าได้เลือก บุตรของพระองค์และในที่นี้เจาะจงเลยนะครับ เลือกอิสราเอลก็คือ ประเทศอิสราเอลเป็น ประเทศที่พระเจ้าได้เลือกสรรเป็นประชากรของพระองค์และ เป็น เราเองก็เป็นประชากรของพระเจ้านะครับประเทศอิสราเอลเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่พระเจ้าได้เลือก ฉะนั้นบทบาทของอิสราเอล ก็คือ เป็นผู้ช่วยผู้อื่นให้รอดก็คือเป็น savior นั่นเอง เป็นบทบาทของการไถ่กู้มนุษยชาติฉะนั้นพวกเราที่เป็นศิษย์ของพระองค์นั้นเราก็ต้องมีบทบาทที่นำพระเยซูคริสต์ ไป สู่ผู้อื่นเพื่อนำความรอดแต่วันนี้สิ่งที่ได้เน้นมากนะครับก็คือ ว่าพระเจ้าได้ เรียกบุตรของพระองค์ให้เกิดมาจากครรภ์มารดา และพระองค์ได้รู้อยู่แล้วพระองค์ได้ตั้งชื่อแล้ว ดุจเดียวกับเรานะครับหลายคนได้รำพึงไตร่ตรองในชีวิต ว่าโอ้ชีวิตเราเป้าหมายอยู่ที่ไหนเรา เกิดมาบางคนก็คิดว่าไร้ค่าแต่ขอให้มั่นใจว่า เราต้องฉลองวันเกิดของเรานะครับเพราะว่าพระเจ้าเจาะจงเรียกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรายิ่งเป็นคริสตชน ไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ แต่เป็นพระเจ้าได้เรียกได้เลือกเรา และก็ประทานชื่อให้กับเราพระองค์รู้จักเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาฉะนั้นวันนี้บทอ่านไพเราะมากนะครับเป็นบทเพลงของผู้รับใช้พระเจ้า ก็คือ เรานั้นแต่ละบุคคล เปรียบเสมือนเป็นลูกธนูของพระเจ้า และพระเจ้าก็ทำให้ลูกธนูของพระองค์นั้น มีความคม มีค่าว่างั้นเถอะเพื่อจะได้เป็น ผู้ที่นำ แสงสว่างไปสู่คนอื่นมีเป้าหมายปลายทางเพราะว่า เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับการยิงธนูนี้สอนชีวิตอย่างมากถ้ามีโอกาสนี่ น่าจะต้องเรียนยิงธนูกันเพราะว่าหนึ่งต้องมีเป้าหมายแน่นอนต้องมีทั้งสมาธิต้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องทั้งลูกธนูทั้งอะไรสารพัดอย่าง ฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีเขียนในพระคัมภีร์นะครับเพราะว่าทำให้ชีวิตเรานั้น จะต้อง เราเป็นลูกธนูที่จะต้องมี ว่าอย่างไงดี มีกฎมีหลักการมีกฎเกณฑ์ในชีวิตไม่ใช่ว่าลูกธนูหรือว่าชีวิตของเราจะสเปะสปะ จะยิงไม่เข้าเป้า จะไปที่ไหนก็ได้ ลูกธนูไม่ใช่ว่า จะคดจะเคี้ยวอะไร หัวธนูจะต้องแหลมคมปลายธนูนั้นก็จะต้องสมบูรณ์ที่ได้ทำขึ้นมาขณะเดียวกันเราก็เปรียบเสมือนชีวิตเราเปรียบเสมือนเป็นลูกธนูที่มีระเบียบวินัย อยู่ใน พระเมตตาของพระเจ้าที่พระองค์ได้ ทำให้เราสร้างเราขึ้นมานะครับและพระองค์ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเรานะครับพระองค์ได้ เก็บลูกธนูแต่ละดอก ไว้ในแหล่งที่ใส่ธนูนั่นก็คือชีวิตเราแต่ละคนนั้นพระเจ้านั้นปกปักดูแลรักษาอย่างดี ฉะนั้นเราจะต้องนำเกียรติมงคล ไป ของพระเจ้าไปสู่ทุกคนดุจดังลูกธนูเพราะว่า พันธกิจของชีวิตเราคริสตชนแต่ละคนนั้นก็คือจะต้องเป็นแสงสว่างไปสู่ทุกคนที่อยู่รอบข้างนะครับ และเราต้องภาคภูมิใจนะครับวันนี้อิสยาห์ก็ได้เตือนสติเราเหมือนกัน ว่า ชื่อของเรานั้น อยู่ในอุ้งพระหัตถ์ของพระองค์แล้วพระองค์ได้เขียนชื่อของเราจารึก ชื่อของเรา ไว้ใน อุ้งพระหัตถ์ของพระองค์ฉะนั้นพระองค์ไม่ลืมเราอย่างแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง มีความอุ่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรา รู้สึกในชีวิตมันย่ำแย่ ตกต่ำเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบาก มีภัยพิบัติมาลุมเร้ารอบตัวเราสารพัดที่จะมีนะครับตั้งแต่ชีวิตภายในครอบครัวชีวิตในหมู่คณะชีวิตในสังคมชีวิตในหมู่บ้านในประเทศชาติระดับประเทศชาติเราจะเผชิญกับสิ่งต่างๆแลดูว่ามันมีแต่หายนะมีแต่พิบัติ มีแต่ ความชั่วร้ายคอยจะมา รุมเร้าชีวิตเราทำให้เราท้อถอยแต่วันนี้อิสยาห์จะช่วยเราได้มากเลยทีเดียว ก็คือพระเจ้าจะไม่ลืมเราแต่ละคนเด็ดขาดเพราะทั้งชื่อของเราก็อยู่ในอุ้งพระหัตถ์ ของพระเจ้าที่ได้เขียนไว้แล้ว และก็เราก็เป็นลูกธนูที่มีค่าทุกดอก ที่พระเจ้าได้รับอย่างแหลมคมนะครับ วันนี้ในพระวรสารเป็นเรื่องราวของจอห์นบทที่13ซึ่งมีชื่อเสียงนะครับก็คือ เรื่องราวของ อาหารค่ำครั้งสุดท้ายที่พระองค์ได้ ทุกข์ใจ แล้วก็เป็นคำมั่นสัญญาพันธสัญญาครั้งสุดท้าย ที่จะประทานให้กับเราแต่พระองค์วันนี้พระองค์ได้บอกให้ฟังว่าแม้กระทั่งศิษย์ที่อยู่กับพระองค์นั้นแหละ ก็จะมีผู้หนึ่งที่ทรยศแล้วก็เจาะจงเลยว่าเป็นจูดาสอิสคาริออตพระองค์ได้ทำเครื่องหมายให้เห็น กับศิษย์ที่พระองค์รักก็คือจอห์นนั่นเองแต่ทว่า หลังจากที่จูดาสถูก เรียกว่าความชั่วครอบงำ หูตาบอดมืดมนคือจึงออกไปพระเยซูคริสต์จึงบอกไงว่า รีบจัดการทำในสิ่งที่อยากจะทำให้มันจบไปซะ เพื่อว่าแต่คนก็เข้าใจผิดนะครับ คิดว่า จูดาสนั้นเขาเป็นเหรัญญิกของกลุ่ม คิดว่าจะออกไป ซื้อข้าวซื้อของเพื่อจะเตรียมงานเลี้ยงอาหารค่ำแล้วก็ไปแจกจ่าย ให้เงินให้คนจนอันนี้เป็นธรรมเนียม ที่เขาปฏิบัติกันนะครับแต่ที่ไหนได้เขาไปเพื่อจะไป บอกเบาะแส ให้บุคคลมาจับพระเยซูนี่เป็นการคาดการณ์ที่ ผิดถนัดในชีวิตของจูดาสนะครับเขาเห็นอัศจรรย์มากมายถามว่าเขาเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นบุตรพระเจ้าไหมเชื่อนะครับแต่ทว่า เขาก็คงคาดการณ์ผิดในฐานะที่ถือเงินถือทองซาตานมักจะเข้าสิงทำให้หูตามัวตาบอดไปเพราะว่าอำนาจของเงิน ก็คิดว่าเราได้เงินมาฟรีๆถ้าไปขาย แล้วก็พระเยซูคงทำอัศจรรย์แต่ที่ยิ่ง รู้สึกว่าจะมากไปกว่านั้นนะครับ ก็คือวันนี้จูดาสก็ได้แสดงบทบาทแหละ ที่จะเริ่มทรยศแหละ ขณะเดียวกันคนที่พระเยซูคริสต์นั้นคงจะช้ำใจมากกว่าก็คือปีเตอร์หรือว่าเปโตรนั่นเอง คือปีเตอร์นี่พระเยซูคริสต์ไว้วางใจมากทีเดียวนะครับ แต่ขณะเดียวกัน พระเยซูคริสต์ก็บอกแล้วพระองค์ได้รู้ถึงความตายที่จะมาถึง ก็บอกว่าที่ที่พระองค์จะไปเราไปไม่ได้ในเวลานี้แต่จะไปภายหลัง ปีเตอร์ก็รีบพูดทันทีหรือว่าเปโตรนั้นบอกไม่เป็นไรเราจะแม้กระทั่งวางชีวิตไว้ให้พระองค์ก็ย่อมทำได้ อันนี้เรียกว่าเขาเรียกว่ารำมวยเก่ง หรือว่าคือปากดี แต่ที่ไหนได้พระเยซูคริสต์จึงบอกว่า ไก่ยังไม่ทันขันตอนเช้าเลยเจ้าจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง นี่แหละก็คือเหตุการณ์เราต้องเตือนสตินะครับเราต้องถามตัวเราเองตลอดเวลาว่า เราเองปฏิเสธพระองค์หรือเปล่า เรามีหลายครั้งที่เราปฏิเสธพระองค์ในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา เราอาจจะหลงลืมเราอาจจะไม่ได้แสดงตนที่เป็นศิษย์ของพระองค์ที่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์เราปฏิเสธมากมายเลยนะครับ ก็มี ช่างวาดภาพคนหนึ่งเขาก็วาดรูป Last Supper อาหารค่ำครั้งสุดท้ายนี่แหละ แต่ เขาวาดผิดไปด้วยความจริงในภาพต้องมี13ท่านนะครับ บรรดาศิษย์12บวกพระเยซูคริสต์1แต่วาดไปวาดมาเพลินหรือยังไงไม่ทราบวาดเป็น14พระ14ท่าน ก็เลยภาพนั้น แขวนไว้เฉยๆขายไม่ออก เมื่อเป็นเช่นนั้นก็มีบุคคลหนึ่งคริสตชนคนหนึ่งไปเห็น ศิลปินคนนี้บอกว่าทำไมแขวนไว้จนฝุ่นจับเขาบอกขายไม่ได้เพราะวาดผิด ชายคนนั้นคริสตชนคนนั้นรีบซื้อเลย บอกว่ายังไงก็ซื้ออยากซื้อมากทีเดียว ก็เลยซื้อไปแล้วเขาก็มาแขวนไว้ที่ห้องอาหารที่บ้าน เขาเตือนสตินะครับ เขาบอกบุคคลหนึ่งที่เกินมานั่นเป็นตัวเขาเองเป็นตัวเราเองแหละแต่ละคน ที่เราอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้น เราอาจจะเป็นคน อาจจะเป็นยูดาสก็ได้ที่เราทรยศต่อพระองค์หรือจะเป็นปีเตอร์ก็ได้เป็นเปโตรก็ได้ที่เราปฏิเสธพระองค์ตลอดเวลา นี่จึงเป็นข้อคิดสำหรับเราในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นให้เรามั่นใจว่า พระเจ้าได้ประทาน พระบุตรของพระองค์มาแล้วพระองค์ได้เลือกอิสราเอล ที่เป็นสัญลักษณ์ของการไถ่กู้มนุษยชาติและพระองค์เลือกเรา ชื่อของเราเขียนไว้ในอุ้งพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ได้เลือกเราแต่ละบุคคลแล้วนะครับและการบังเกิดมาของพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ไถ่อิสยาห์เขาพูดหลายครั้งโดยเฉพาะอิสยาห์ ในช่วงคริสต์มาสนะเราได้ยินเพลงนี้บ่อยนะครับเมสไซยานะโดยเฉพาะเอามาจากบทที่7และบทที่9ว่า พูดถึงว่า God is born Son is given ก็หมายถึงว่าบุตรพระเจ้านั้นได้เกิดมา แล้วก็บุตรของพระเจ้าได้ถูกประทานให้กับชาวเราและตัวเรานั้นเป็นศิษย์ของพระองค์เราก็เป็นลูกพระเจ้าเราต้องทำ พันธกิจของพระองค์ในโลกนี้นำแสงสว่างไปสู่ทุกคนนะครับวันนี้อย่างน้อยมีหลายเรื่องที่เราได้ไตร่ตรองร่วมกันพิธีบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้นะครับมีบุคคลขอคำภาวนามามากมายทีเดียว พ่อเองก็จะภาวนาเป็นพิเศษสำหรับ ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับโดยเฉพาะผู้ที่ขอมาก็มีดวงวิญญาณของจอห์นโชติพงษ์เรืองวิวัฒนกิจและดวงวิญญาณของ มาริอาลี่ฮุน และโจเซฟโกลีอันนะครับก็ และ ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับทุกคนที่เป็นที่รักของเราแม้พ่อไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็ยังคิดถึงอยู่ทุกๆคนนะครับที่ได้ขอคำภาวนาสม่ำเสมอ นะครับ ให้หลุยศักดิ์ชัยสำเร็จแล้วก็มาริอาคาเกียวแซ่เฮงด้วย และนอกนั้นวิญญาณของคุณพ่อบาทหลวงที่ตายไปมิชชันนารีที่จากไป นักบวชชายหญิงที่จากไปนะครับญาติพี่น้องของเราดวงวิญญาณไฟชำระทั้งหลายทั้งปวง พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยทุกคนนะครับไม่ว่าผู้อาวุโส หรือว่าคนหนุ่มสาว ที่แม้ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เราก็คิดถึงอยู่แล้วว่าเป็นใครนะครับแต่วันนี้พ่อก็ยังขอคำภาวนาสำหรับมารดาของพ่อเองนะครับท่านอายุ90วันนี้นายแพทย์ก็จะผ่าตัด กระดูกที่สะโพกที่หักนะครับวันนี้ตอนเย็น 5 โมงก็ขอคำภาวนา จากพี่น้องด้วยนะครับ แล้วนอกนั้นก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ก็คือวันที่12เมษายน และพรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์ วันนี้และผู้ที่เกิดในเดือนนี้ทุกๆท่านนะครับเดือนเมษายนและโดยเฉพาะพ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่มีความทุกข์ในชีวิตขอให้เรามั่นใจว่าเราเป็นลูกธนูของพระเจ้าที่อยู่ในแหล่งที่พระองค์ปกปักรักษาเอาไว้ทุกคน ให้เราได้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอพระเจ้าประทานพระพรครับอาเมน